ทานทุกวันทานได้ทุกวันทอดมัน แล้วก็ไข่ทอด ทานได้ทุกวัน เป็นคนชอบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ขอบคุณนะคะ ก็มาคุยกับป้า ให้กำลังใจ <laughs> ขอบคุณนะคะ love love ค่ะ love love คุณป้า คุณป้า คุณป้าอยู่แค่ครึ่งชั่วครึ่งชั่วโมงพอนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครึ่งชั่วโมง คุณป้าปิดเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ดูตามหลัง คุยตามหลังนะคะ คุณป้าเอาขาขึ้นนะ เอาขาขึ้น <laughs> ดูสิคะ ดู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 จระเข้นะ มันนั่งฝังคลองอยู่ตรงเนี้ย <laughs> จระเข้จระเข้คุณแม่ขา คุณแม่เป็นจระเข้ไม่ได้นะ ลูกก็เป็นหงส์นะคะ หงฟ้าค่ะ <laughs> จ้า เจ้าหงฟ้า <laughs> รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าจะเรียวรักเอ่ยรักเดียวที่พี่ไฟปอง พี่ต้องออมต้องออมถนอมใจน้อง มิทำคุณคงมองใจ เห็นนกน้องบอกว่าไม้ พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าปลาพี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ แม้นมีใดปรารถนาจะเสาะจะหาให้พันพันใด มิทำให้ขัดเคืองใจ ไม่ขัดเคืองใจ ให้เคืองเลยเชียว พี่เอ๋ยแม้นรักน้องมัน สัญญา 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 จะรักน้องแนบอุรา รักเดียว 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 ความรักไม่คลายสักแม้ นิดเดียว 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 หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วหรือ พี่จะยึดถือไม่เลือนลืมเลย หน่อยนานไปแล้วจะทำเช่นเคย เจ้าเอ๋ยเชื่อเถิดนะดวงใจ รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าเฉลียว รักเอ่ยรักเดียวที่พี่ไฟปอง พี่ต้องคอยต้องหอมถนอมใจน้อง มิทำคุณข้องมองใจ เห็นนกน้องบอกว่าไม้พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา เห็นปูน้องบอกว่าปลาพี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ แม้มีใดปรารถนาจะเสาะจะหาให้พันทันใด มิทำให้ขัดเคืองใจไม่ขัดเคืองใจไม่เคืองเลยเชียว พี่เอ๋ยแม้รักน้องมัน สัญญา สัญญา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  จะรักน้องแนบอุรารักเดียว รักเดียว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  ความรักไม่ใครสักแน่นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลย คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วหรือ พี่จะยึดถือ ไม่เลือนลืมเลย หน่อยนานไปแล้วจะทำเช่นเชย เจ้า เอ๋ย เชื่อเถิดนาดวงใจ